ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับจอร์จค่ะ Jossy Berry นะคะ วันนี้นะคะจอร์จก็จะมาแกะกล่องรองเท้านั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นางก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ให้ทายว่าแบรนด์อะไร นางคือ Christian Louboutin นั่นเองนะคะ สังเกตดูว่าข้างในถุงเนี่ยก็จะเป็นสีแดง รองเท้าพื้นแดงในตำนานนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราจะไม่พูดกันเยอะนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจอร์จจะโชว์ให้กับทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ อันนี้คือตัวกล่องของนางค่ะทาดา สวยไหม เปิดเลยละกันนะคะทาดา เปิดออกมาสิ่งแรกที่จะเจอนะคะ ก็คือเป็นถุงเล็กๆ ตรงนี้ ถามว่าอันนี้คืออะไร อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นางคือสิ่งนี้นั่นเอง นางคือส้นค่ะ ก็คือเป็นเหมือนเอ่อส้นสำรอง ก็คือสำหรับใครที่แบบว่าใช้เดินบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดส้นชำรุดอะไรเงี้ย เราสามารถไปที่ร้านรองเท้าแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนส้นใหม่ได้ ซึ่งจอร์จมั่นใจว่ารองเท้า Christian Louboutin เนี่ย ส้นคงจะไม่ชำรุดแน่นอน เพราะว่ามันใส่เดินไม่ได้ แล้วก็นี่นะคะน้องอยู่ข้างในนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะจะเปิดให้กับทุกคนได้ดูกันเลย อ่า ก็มีความห่อความอะไรมานะจ๊ะกรุบกรุบ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นกระดาษเฉยๆนะคะ แล้วก็ชึบอ่า ลองดูนะคะว่านางมีอะไร เฮ้ยคือจะบอกว่านางมาด้วยกันทั้งหมดสองถุงนะ คือมีอีกถุงหนึ่งอยู่ในนี้ แล้วก็อีกถุงหนึ่งอยู่ในนี้ รองเท้าเนี่ยเวลาใส่ก็คือจะใส่ถุงละข้าง เลิศไหมเลิศนะได้อยู่ ตัวถุงก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เขียนว่า Christian Louboutin Paris นะคะ หยิบออกมาข้างในคืออะไรท่าดา สวยไหม นี่นะคะ นี่คือพื้นแดงในตำนานนะคะ แต่ว่ารุ่นของจอร์จเนี่ยเออน่าจะชื่อรุ่นอีริซ่านะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิด แต่ว่ามันจะไม่ใช่รุ่นคลาสสิก ถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกเนี่ยจะชื่อว่ารุ่นโซเคส ซึ่งข้อแตกต่างก็คือตัวเนี้ยอีริซ่าเนี่ยตรงนี้มันจะเว้าหายไป แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะใส่ง่ายกว่าเพราะมันเปิด ไซส์ของจอนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด ครึ่งนะคะ แล้วก็ตรงส้นตรงนี้ค่ะจะสังเกตดูว่า อันนี้จะความสูง สี่ นิ้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมี สี่ นิ้ว ห้า นิ้วอะไรเงี้ย ก็คือแตกต่างกันก็ว่าไป โอเค ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้นะคะ เขาก็จะมาเป็นเหมือนแบบเป็นตัวดามแต่ว่าอาจจะต้องใช้ไว้เพื่อให้แบบทรงรองเท้าเนี่ยมันอยู่ทรงอะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่า แล้วก็ชึบอ่าอันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ข้างในพื้นตรงนี้ก็จะเป็นสีนูดนะคะ แล้วก็เขียนว่า Christian Louboutin นะคะ Paris เออ อะไรประมาณนี้ สวยงาม ปลายก็จะเป็นแบบปลายแหลม แล้วก็หนังสวยมากเลยนะ ดูดิ หนังของนางคือแบบมีความ shiny แวววาวนะคะ แล้วก็ส้นตรงสีแดงเนี่ยสวยมาก เป็นแดงที่แบบคลาสสิกอะเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไร ก็จะมาเป็นอีกถุงนึงแบบนี้เลยนะคะ จะได้ทั้งหมดสองถุง สวยนะ เปิดออกมาชื่ออ่าก็เหมือนกันเลยนะคะก็จะได้เป็นทิชชู่รองไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามนี่นะคะก็รุ่นนี้ที่จอเลือกมาเนี่ยตัวหนังเนี่ยเขาจะเป็นหนังแก้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจ็บแต่มันจะทนกว่านะคะเป็นรอยยากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยที่จอได้มาเนี่ยเดี๋ยวจะจะโชว์ให้ดูอ่ะตรงนี้นะคะ คือเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วแหละแต่จอไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะคือมันจะมีรอยชืบมาตรงนี้มันจะเป็นรอยแต่ว่าพนักงานที่ช็อปเนี่ยคือเขาได้ทำความสะอาดให้แล้วแล้วก็รอยไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังมีอยู่ลางๆนิดๆนะคะก็สำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะจอซื้อมาในราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะก็เดี๋ยวจอจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็คือจะได้อะไรประมาณนี้ซึ่งส้นสีนิ้วเนี่ยจะต้องบอกก่อนนะว่าแบบมันจะใส่สบายขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าด้วยความโชคดีที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเว้าตรงข้างในไงมันก็เลยทำให้ใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถามว่าใส่ได้นานไหมเอาจริงๆใส่ได้ไม่นานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี่ก็คือเริ่มรู้สึกว่าเจ็บแล้วนะคะโอเคนอกเหนือจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรายังได้อะไรอีกไหมนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะข้างหน้าจะเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็มีเอ่อน่าจะเป็นรูปพื้นรองเท้านะคะเป็นสีแดง ออกมาแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นใบเสร็จค่ะตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเก็บไว้เนาะ นอกจากนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือมันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็น voucher นะคะที่เราสามารถเอาไปใช้กับช็อปต่างๆได้ใน Central Embassy นะคะก็จะมีแบบส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะต้องดูอีกทีนึงว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็ได้มาเยอะอยู่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้อันนี้เป็นอย่างสุดท้ายแล้วมันจะเป็นของแถมจาก Central Embassy นะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเจ้าก็ต้องขอจบการเห่อแกะกล่องรองเท้า Christian Louboutin ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะว้ายลวงสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมติดตามจอนะคะทาง Instagram Babejossy นะคะแล้วก็ Facebook Jossy Berry Make-up Artist นั่นเองค่ะเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะคะ Subscribe Channel ไว้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย